สวัสดีค่ะ วันนี้นางแบบของเราผมยาวมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะผมเส้นเล็กมากๆเนาะค่อนข้างจะหวียากนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะช่างขวัญบำรุงผมด้วยครีมน้ำนมขวดสีขาวก่อนที่จะทำการเล็มปลายเนาะวันนี้ได้โจทย์ให้เล็มปลายผมที่แตกปลายออกนะคะ แล้วก็เอาความยาวออกเล็กน้อยเนาะแล้วก็วันนี้ช่างขวัญจะมาตกแต่งกรอบทรงให้เป็น ตัวยูสวยๆนะคะ สังเกตว่าผมของนางแบบของเราค่อนข้างมีความแบบตรงธรรมชาติมากๆเลยนะคะเนาะ ผมที่เส้นเล็กแล้วก็ตรงนะคะ ตรงสวยแบบธรรมชาติเลยนะ วันนี้ช่างขวัญก็มาตกแต่งกรอบทรงนะคะ ให้เป็นทรงตัวยูนะคะ ตัวยูมนๆสวยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเซต ปลายง้มเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผมนางแบบค่อนข้างตรงสวยธรรมชาติเนาะ ก็วันนี้